ตรวจสอบนะครับ แล้วก็ได้ได้เชิญคุณอาชิรวัฒน์เนี่ยหรือคุณเต้นะครับที่นั่งข้างผมเนี่ยนะครับ เป็นผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์วันนั้นมาพูดคุยกันแล้วก็สอบถามรายละเอียดนะครับก็ ทราบว่า วันที่เกิดเหตุเนี่ยคือวันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับประมาณห้าทุ่มเศษๆเนี่ย ขณะที่คุณเต้เนี่ยขับรถจะกลับบ้านนะครับก็ผ่านที่ด่านตรวจของเราซึ่งตั้งด่านอยู่นะครับเป็นด่านที่สำหรับตรวจรถแล้วก็ป้องกันเหตุ การแข่งขันรถในทางนะครับตามนโยบายสำนักงานตำรวจแห่งชาติปรากฏว่าคุณเต้เนี่ย ไม่มีใบอนุญาตขับขี่ นะครับไม่มีใบอนุญาตขับขี่ทางเจ้าที่ตำรวจก็บอกว่าก็ต้องเปรียบเทียบปรับในจำนวนเงินห้าร้อยบาท อันนี้คุณเต้เองเนี่ยเพิ่งเปลี่ยนชุดมาเปลี่ยนกางเกงมาจากกางเกงขาสั้นเป็นกางเกงขายาวเงินสดก็ไม่ติดตัวมากางเกงเงินเนี่ยอยู่ในกางเกงตัวนั้นนะครับแล้วรถที่เอาออกมาเนี่ยเป็นรถของน้องสาวนะครับ คราวนี้ครั้นที่การที่จะไปชำระเงินที่สถานีเนี่ยก็ไม่สะดวกเนื่องจากต้องทำงานตลอด ก็เลยบอกว่าอยากจะชำระเงินที่จุดตรวจ อันนี้เงินไม่ได้เอามาทำยังไงจะให้น้องสาวเอาเงินมาให้ก็ดึก นะครับแล้วน้องสาวก็ไม่มีรถเพราะว่าตนเองเนี่ยเอารถของน้องสาวมาใช้ถูกไหมฮะ เพราะนั้นก็เลยบอกว่าเอ๊ะงั้นผมขอโอนเงินผ่านระบบอินเทอร์เน็ตได้ไหมนะครับโดยทั่วไปเราก็โอนกันอยู่ปกติแล้วคือ iBanking เนี่ยนะครับก็ถามว่าเอ๊ะแล้วผมจะโอนเข้าบัญชีพี่คนไหนได้ ก็ถามปรากฏว่า นะครับ เจ้าที่ตำรวจของของประเวศเนี่ยนะครับก็บอกว่าเอาโอนบัญชีเข้าเข้าตรงนี้แล้วกัน พอโอนเสร็จ message ขึ้นยืนยันว่าโอนเงินเรียบร้อยห้าร้อยบาทนะครับทางเจ้าที่ตำรวจก็เอาตังห้าร้อยบาทเนี่ย เป็นค่าปรับแล้วก็ออกใบเสร็จให้คุณเต้แบบถูกต้องนะครับแล้วก็เงินก็มีการโอนเข้าคลังตามระบบทุกอย่าง นะครับอันนี้รายละเอียดทั้งหมดเป็นตามนี้
เป็นแฟนเพื่อนครับ
คือคุณเต้ก็ไปคุยในวันรุ่งขึ้นใช่ไหมฮะไปคุยกัน
วันครับ
สองวัน อ่าเชิญลองเล่าเลย
ก็ พอหลังจากที่โดนเนี่ยครับอีกสองวันก็ก็บอกเขาว่าบอกกับเพื่อนโทรคุยกับเพื่อนเล่าทั่วไปว่า เออโดนโดนจับแต่ว่าวันนั้นเนี่ยไม่สะดวกก็เลยให้น้องสาวโอนแค่นั้น แล้วก็แฟนเขาก็เลยไป ไปลงในอินเทอร์เน็ตครับผม การมีวิธีการแบบนี้ทำได้ด้วยเหรออะไรอย่างนี้ครับ
เอาจริงๆแล้วใจคุณเป้คิดว่าเงินเนี่ยเข้าตำรวจหรือว่าเข้าบัญชีของหลวงจริง ใจที่คุณเป้ครั้งแรกเลยของการโอนเงิน
คือคือผมคือผมไม่ได้คิดอะไรครับเพราะว่าพอหลังจากได้ใบเสร็จเราก็ทิ้งไปเลยเราไม่ได้ไม่ได้ติดใจอะไรอยู่แล้วครับ
หมายความว่าวันนั้นขอให้ผ่านด่านนั้นไปก็จบสำหรับเรา
ก็คือคือพอน้องสาวโอนมาเสร็จเราได้ใบเสร็จเราได้ใบเสร็จรับเงินเสร็จเราก็จบไม่ได้มีอะไร
สงสัยไหมว่าเงินนี้จะเข้ากระเป๋าตำรวจหรือว่าเข้า
คือ ไม่ ไม่ได้สงสัยครับเพราะว่ามันมีหลักฐานมันมี มันมีกล้องวงจรปิดมีอะไรเยอะแยะไปหมดอะครับ
แต่ว่าเชื่อว่าเงินจะเข้าหลวง
ก็น่าจะครับ
อืม
เพราะว่ามันมีกล้องวงจรปิดมีอะไรมันค่อนข้างชัดเจนนะครับ
คือด่านตรงนี้นะฮะเรียนนิดหนึ่งด่านตรงนี้เราติดเราตั้งกล้องวงจรปิดทั้งหมดสามจุดนะครับคือคือรองผู้กำกับจราจรเนี่ย ตั้งทั้งจุดประโยชน์ กับผู้ใช้บริการโดยตรงก็คือผู้ ประชาชน ซึ่งผมบอกวันนี้ต้องแถลงข่าวตรงเวลาเพราะอะไรเดี๋ยวคุณเต้ธุระตลอดเดี๋ยวก็ต้องไปแล้วเมื่อกี้โทรศัพท์นั่งคุยบอกผู้การขอตรงเวลาได้ไหมเพราะฉะนั้นบอกเธอเห็นว่าทุกวันนี้เวลาสำคัญ นะครับ ขออนุญาตขยายความครับ
ผู้การครับหมายความว่าวันนั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่ทำเฉพาะหน้ากรณีของคุณเป้เท่านั้นใช่ไหม
เป็นการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าให้บริการประชาชนซึ่งอาจจะดู ดูแปลกสักนิดหนึ่งเท่านั้นเอง
เป็นบัญชีของตำรวจท่านไหน
นี่
ที่ผ่านมาเคยมีแบบนี้เกิดขึ้นไหมครับ
เคยทำไหมไม่เคย
ไม่มีครับครั้งนี้ครั้งแรกครับ
ประชาชนที่รวดเร็ว สองเรื่อง นะครับซึ่งระเบียบตำรวจทุกวันนี้มันยังไม่เอื้อแต่ เทคโนโลยีไปหมดแล้ว ผมถามว่าทุกวันนี้ใครไปโอนเงินที่ธนาคารบ้าง ถูกไหมฮะ จำนวนเงินไม่มากนะครับโอนผ่านโทรศัพท์หมดผมก็ใช้ทุกวันนี้ก็โอนเงินแล้วก็ส่ง message โอนปั๊บก็ส่ง message ยืนยันเลยจบเลย นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เราอยากจะให้ปรับอันนี้เอาภาพวงจรปิดในกล้องมาให้ดูนะฮะเดี๋ยวเปิดให้ดูก็ได้ เพราะด่านนี้ตั้งตั้งกล้องสามตัว อัดอัดตลอดแล้วก็บันทึกตลอด
เป็นของบัญชีนี่ป่ะฮะตัวเลขซีรีส์นี้ป่ะ
อันนี้คือใบเสร็จ ใบเสร็จที่ใบเสร็จที่ออกนั่นคือนะครับนี่คือเล่มเล่มที่เลขที่ตามใบเสร็จ นะครับแล้วก็เข้าบัญชีนะบัญชีธนาคารคือตัวนี้ของตัวนี้ที่เขาโอนเข้ามานะครับ
ที่ผมไปถามข้อมูลเราข้อมูลเราหรือยังครับ ครับครับ